คลิปนี้เราจะมาแนะนำการต่ออายุสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์กันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วพี่ๆสมาชิกแจ้งต่ออายุกันช่องทางไหนคะ แล้วรู้หรือยังคะว่าวันนี้การต่ออายุสมาชิกสามารถทำออนไลน์ได้ด้วยตัวเองแล้ว ซึ่งวิธีก็ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าหน้าเว็บศรีกรุง เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ซ้ายมือเราจะเห็นคำว่าต่ออายุสมาชิกออนไลน์ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นใส่รหัสสมาชิก ใส่เลข 8 ตัวค่ะ ไม่ต้องใส่ AM นะคะ แล้วตามด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก กดตรวจสอบข้อมูล ในส่วนนี้หากใครที่ข้อมูลไม่ถูกต้อง สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวและอีเมล ว่าเป็นอีเมลปัจจุบันแล้วหรือยัง หากเป็นอีเมลปัจจุบันแล้วให้กดยืนยันได้เลยค่ะ หากต้องการเปลี่ยนอีเมล ให้คลิกที่เปลี่ยนอีเมล แล้วจะมีช่องขึ้นมาให้กรอกอีเมลใหม่ อีเมลนี้จะเปลี่ยนในระบบสมาชิกให้อัตโนมัติทันทีค่ะ ขั้นตอนต่อไป สมาชิกจะต้องเลือกแพ็กเกจ PA ที่ต้องการ โดยจะมีรายละเอียดความคุ้มครอง ช่วงอายุ และเบี้ย หากเลือก PA ได้แล้ว คลิกปุ่มแจ้งต่ออายุได้เลยค่ะ เมื่อทำการกดแจ้งต่ออายุแล้ว จะมีกล่องข้อความแจ้งยืนยันการเลือกแพ็กเกจ PA อีกครั้ง ก่อนกดยืนยัน ตรวจสอบข้อมูลแพ็กเกจ PA ก่อนนะคะ เพราะหากกดยืนยันไปแล้ว จะไม่สามารถกลับมาเปลี่ยนแพ็กเกจได้อีกนะคะ จากนั้นระบบจะพาท่านไปสู่หน้าชำระเงินออนไลน์ โดยจะมีรายละเอียดการต่ออายุสมาชิก มีแผน PA ที่เลือก และเบี้ยประกันที่ต้องชำระ ในหน้านี้จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะคะ การชำระเงินช่องทางนี้จะเป็นการตัดบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเท่านั้นค่ะ พอเข้าสู่หน้าชำระเงิน ให้เลือกประเภทของบัตร พร้อมกรอกข้อมูลบัตรให้ครบถ้วน เลื่อนลงไปด้านล่าง กด Pay Now ระบบจะให้ตรวจสอบข้อมูลบัตรอีกครั้ง เพื่อกดยืนยันการชำระเงิน หน้าถัดไปให้สมาชิกกด Request OTP เพื่อขอรหัสผ่านยืนยันตัวตน ซึ่งรหัสผ่านนี้จะส่งให้สมาชิกทาง SMS สมาชิกจะต้องนำรหัสนั้นมากรอกในช่องและกดยืนยันอีกครั้ง หลังจากกดยืนยันเรียบร้อยแล้ว ระบบจะขึ้นข้อความว่า success เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าการต่ออายุสมาชิกออนไลน์ของศรีกรุงเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้นะคะ แนะนำให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ